ยิงยิงแล้วไปครับโของตะเกาจะสวยไม่สวยสวยไม่สวยนี่ครับให้มาทางขวาชาติอยู่ไหนชาติชายชาวไร่อ้อยป่าแล้วแต่ขึ้นมาแปะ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  แหว เอกเอกเอกแม่ลุยสกัดจังหวะสุดท้ายออกหลังไปดีแล้วครับแม่ต้องบอกว่าจอโปรเจคเตอร์นี่จอ แอล ซี ดี นี่แม่สวยสดงดงามเลยนะครับแม่ต้องบอกว่าเป็นอีกบรรยากาศนะครับที่อีสเทิร์นอารีนานะครับชมฟุตบอลแล้วก็ชมภาพบรรยากาศสวยๆไปด้วยนะครับแม่ เอาละครับบอลอยู่ที่ทิศแดนแปดครับหนองไผ่ เอฟ ซี หนองไผ่อะคาเดมี่ครับให้มาสั้นๆให้มาง่ายๆเจ็ดสิบเอ็ดครับแตะมาทางขวาเซนเตอร์แบ็กตัวนี้จะโมเก่าแล้วก็นิ่งเลยทีเดียว นะครับนี่แหละครับหัวใจของเกมนี่ครับหัวใจของทีมกำนันไก่น้องดำให้มาทางขวาโอ้โห สจไล่กล้วยใช่ไหม น้องดำเอ็กซ์สจไล่กล้วยเอาละครับนี่นะครับย้อนคืนมาไม่ได้ก็ดีครับเน้นเอาชัวร์ทางขวามีครับ ทีเด็ดจ่ายมาดีดย้อนคืนมาจังหวะสุดท้ายปั๊มกันรถถังชนมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงครับไปได้ต่อครับเบิ้ลขึ้นมา โอ้มันแต่งจังหวะ เด็ดดีครับชาติชายชาวไร่อ้อยนี่ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับแม่ใหญ่ครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดนะ ของอันตรายทีเดียวอ่านี่นะครับแม่ยกขยับมาใหม่ครับทางด้านซ้ายให้มาสั้นๆแล้วก็นั่นไง นั่นไง ง่ายเกินไปหน่อย ไล่เส้นมาทีมงานของตะเกาไปได้ไหมไม่ได้ยังติดอยู่ก็มาติดขอรองอยู่ บอลออกข้างครับ แล้วขึ้นมาครับเซนเตอร์แบ็กด้านซ้าย ไป นี่นะครับขวาเลยทีเดียว จนหรือว่า ไม่แทงมาแนวลึกลูกนี้มีช่องมีพื้นที่พลิกเข้าขวายังไงครับจับได้ซ้ายสไลด์ช่องลูกนี้ยังติดอยู่ของตะเกาโดนของในแม่บอลไปเดินมาเอาแล้วครับเก็บได้ป้ายขวาปั๊บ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 ไม่ทันครับ เกียร์ลูกนี้ก็ฉลับ ออกข้างไป ทีมงานปอเจ็กตึงนะครับอ่ะปอเจ็คเตอร์นะครับ แอล วี ครับเรียนเชิญมาที่ ผู้บริหารหนึ่งท่านด้วยนะครับ แน่นอนอยู่ที่ไหนนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ ขอบคุณเฮียข้างหลังด้วยนะครับแม่ขอบคุณมากๆเลยครับเฮีย
สี่ทุ่มเราได้กลับบ้าน
แต่ถ้ายังไม่รีบกลับบ้านนะครับเฮีย
จะไปชมรอบแรกอะ ถึงไหมอาจารย์
ฝากเก็บลูกกระไปด้วยครับแม่ขอบคุณเลยนะครับนี่
ได้ผมจบ
มันรอด
งานอะไรถึงไหมล่ะ
มันรอดเรื่องรูไหนวะนะ มันรอดรูไหนวะนะ
เริ่มช้าด้วย
เออ
ทำเลยพี่
นี่เกือบสิบโมง
ขอบคุณขอบใจ ขอให้เธอมาก
อะไรพี่ได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับ
เตรียมเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะเออโบกรถกระโปรงให้
กู้ภัยก็กู้ นะ
เปิดเปิดมาตรงนี้บอลตกแฉลบออกมา
ทางสวรรค์ตีเสมอกันอยู่ครับ
ไล่มาไล่ทีแล้วครับสำหรับทีมงานกองตะเก้า ลงครับของทีมงานกองตะเก้าเอฟซี จังหวะได้ จังหวะอยู่ ว่าไงลูกนี้ โอ้ ทีนี้ค่อนข้างว่าลูกออกหลังไปเป็นลูก
ลูกตั้งเตะจาก
จากหน้าประตูของ ทีมงาน น้องไข่ตุ๋นหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ
ก็ยังตีเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ ทั้งคู่ที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับ
สำหรับการแข่งขัน
ทีมเส้น
ไม่ได้ครับ นี่นะครับในวัน
อาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
การ
ฟาวเสียแล้ว ฟรีคิกของ
ไม่ได้ครับ
น้ำใจ
นี่นะครับในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดครับผม สามเองนะครับ เดี๋ยวจะหาว่า ทาง
ทีมงานแต่จากทีมงานนักพากย์
ภาคภาคชื่อไม่หมดนะครับ ขออนุญาตภาค
เป็นชื่อช่างนะครับ
เพื่อเพิ่มความง่ายในการพากย์ โอเคครับ
ขอบคุณขอบใจก็ได้เธอว่าจังหวะนี้บอลเข้ามือผู้รักษาประตู ของทีมงานของเก่า ที่เจ็ดบอลอยู่ทางด้านขาซ้ายซ้ายขวาที่บอล หมายเลขสิบห้าของทีมงาน
เพื่อเพิ่มความง่ายในการพากย์ ครับ ลงครับ หมายเลข
เก้าจ่ายเรื่อยๆมา นี่ ผมเพื่อ เพื่อ ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของ งาน ทางเอกกำลังใจ โดนผู้รักษาประตูโดยาว หรือเปล่า ที่จะบอลบอล มีอาการ เจ็บหนักๆบอกว่าชื่นชมมากๆนักเตะที่จริง มีอาการบาดเจ็บ
ต้องไปหา
ที่โรงพยาบาล ติดตามแต่นักกีฬาครับเข้าหน่อยให้กันตรงนี้จ่ายสั้นๆมาติดเซฟเพื่อสามประตู
นิดหน่อยให้ ตาม
ยังเสย ตัว
บอล
คุณภาพไปลูกตั้ง คุณนะครับ
ในช่วงว่า
การออกใช้
มัน
พื้นที่เรา
นิดหน่อยให้อภัย
ที่สอง
นี้จ่ายสั้นๆมาติดเซฟผู้รักษาประตู
บอลอยู่ครับ
หมายเลขสาม มา ไปแบ็ค
มองแล้วมองแล้ว
ไม่จ่ายครับ
ดู โอ้กลับมาแล้วครับสำหรับทีมงานของเราตรงนี้ใส่ได้ขวาโอ้โห
โอ้ยเจอหน้า
บอก
ว่า
บุกตั้ง
เตะจาก
ประตูของทีมงาน
ของทางกำนันไก่เอ็ก
ที่กำลัง ของไข่ตุน
ไปครับ
ประตูตรงนี้ ใครบอกได้บอก
ทีมงานแม่บ้าน
บอกว่าไหมครับว่า
วันนี้มาแข่งบอลที่สนาม
ที่สนามซึ่งอันนี้ ไม่ได้บอกบอกด้วยนะครับอย่าลืมนะ
โอเค
หมายเลขสิบห้าลูกนี้
ตาย
ที่ดูหมายเลขแปด
แปดว่าไง
ทีมงานของเก้า
กลับมาหา
เรื่องหมายเลขสิบเจ็ด
เอาแล้วครับจังหวะ
เจอแท็ก
ไว้
ที่ดูซ้ายขวา
ยัง
ดูโอ้โหเรียบหรือเปล่าดู
จังหวะหลอก
นิดนึง
โยนยาวๆมา
โอ้โห
ว่าจะร้อยเข้าแล้ว ยกตั้งเตะสั้นจากหน้าประตูหรือเปล่า
ดูครับ ซ้ายประตูโยนมา
ยังส่ง
ทำ
เอาหมูนะครับเหมือนกันโตกันไปโตกันมา
เหมือนกัน
ลูกหวังผล ยัง
ครับ
บอกนะครับทางสตาฟ
การแข่งขัน โค้ชอนุญาตให้อยู่ในสนามแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ทีมละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ
นักเตะ
สำรองก็
ให้ออกมา
รอเปลี่ยนตัวเลยนะครับ
สำหรับ
ทีมงานสตาฟครับ
นะครับ
สนามเกมเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ
สำหรับ การแข่งขัน
เป็นคู่ที่ยี่สิบเก้า คู่นะครับ
สนาม อีเทิร์นอารีนา
ตรงนี้โอ้โหเกี่ยวตัวยิงตรงนี้สวยมากแต่ยังไม่สวยพอครับ
แต่งตัวล็อกเกอร์ เก็บพ็อปขึ้นนำไปครับสำหรับทีมงานของเก่า
ของ
อีเทิร์นอารีนา
ต่อไป
ตรงนี้โอ้โห ลูกนี้บอล
การครอบครองของทีมงาน บอล
โอ้โห
อยู่ ลุกคุกคาน
ไปครับ
เข้าใจ
ใจกันครับสำหรับการเลี้ยงลำเลียงบอลของ
บอลของ ยิงด้วยขวา
ลูกต่อไป
โอ้ตั้งใจจากตูของ
นะครับ ทีมงาน
มันไก่เอ็กน้องไข่ตุ๋น
กับเก้าจะยาวๆ
ไปเลย เสมอกันหรือว่า คู่หนึ่งคู่ที่ยี่สิบห้า ครับครับครับไปแล้วครับจังหวะนี้อยู่ทางด้านฝั่งซ้าย ยกไปแล้ว ตรงนี้ทำไงไม่มีโอ้โห ความลึกนะครับสำหรับการใช้เท้าของผู้รักษาประตู สำหรับการส่งบอลมาทาง ปีกจังหวะนี้ มียิงไกลด้วย นำมาบริเวณที่เก้า
อยู่ตรงกลางครับ กำลังทำเกมอยู่
มาที่ยกไปเข้า
มือผู้รักษาประตู
หรือเปล่า
ตกออกมา ตกเป็นนะครับจังหวะนี้
นี่ฟาวเสียแล้วขอโทษขออภัยขอบคุณขอบใจเอาใบเหลืองไปกิน
โอ้ ลูกนี้ฟาว
เป็นของทีมงานน้องดำเอ็กกำลังใจครับ
ขออภัยด้วย
ของทีมงาน เอาลูกฟรีคิกของทีมงานน้องดำเอ็กกำลังใจเอ็กน้องกระโดดวันนี้พอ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 ยิง ไปนิดเดียว แต่มากๆครับประตูแล้ว ที่พอ หน้าประตูครับ มาลูกฟรีคิกของทีมงานของตะเก่าเอาบอลลงข้างล่างลูกนี้
ขาลองอยู่ข้างหน้า ยิง
โอ้โห
ออกมา
ยกตั้ง
เตะครับเตะ
โดนมาเลยครับสำหรับผู้รักษาประตูของทีมงานน้องดำเอ็กน้องกระโดด
ผ่านครับ
ลูกนี้
ตัดเกมไว้
เอาตัวรอดไปได้ครับ ออกไป บอล
เท้า
ใส่ได้ขวาเรียบเรียบเรียบร้อยโก้ก็ไม่โก้ก็ไม่โก้โก้เรียบร้อย
มา
ยิงลูกนี้ครับ
เข้า
ลงไป
แต่ท่านออกไป
ไกล
มีบอลเท้าใส่ได้
เรียกทำไปแล้วครับ
เรียบเรียบ
โอ้
สำหรับสนาม
สองนะครับเป็นทีมงานจุมเลบางแสนเอกน้องโมเน่พบกับทีมไอวาเอ็กเทพฟ้า
งาน
ไม่รู้ว่าสกอร์เท่าไหร่ครับ หลังแล้วครับสำหรับทีมงานของตะเก่ามาในชุดสีดำลาย ขาวของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เสมอนะครับ วันนี้ก็มีคู่แข่งกันนะครับคู่นี้ตั้งแต่ที่แอนฟิลด์พาร์คครับ พบกับ ไม่ได้ครับ มีสามติด สี่ลงเกมเลย ยาม เปลี่ยนให้ลงลูกยิง อยู่ครับสำหรับทีมงาน น้องเอกกำลังไก่ บอลกำลังมาผู้เล่นหมายเลขสิบเก้ามองแล้วยิงด้วยขวา ข้ามคานไปที่เดียว ตกตั้งเตะจากหน้าประตูของทีมงานรองไป อยู่ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับสำหรับทีมงานของ มีเบียดมา
แล้วปอยกอง
ที่เป็นลูก
ตั้งเตะจากหน้า
ของทีมงานของนำเอกกำลังกาย
ออกไปได้ครับ
ลง ในทุ่มของทีมงานของนำเอกกำลังกาย มีเป็นห้าร้อย ตัดสินบอกว่าบอลออกไป
แล้ว
ลูกทุ่มครับลูกทุ่มของทีมงาน ต่อไปครับทีมงาน กำลังกาย ดูว่า มีไพ่ใบเสี่ยงทายไพ่ใบที่เด็ดหรือเปล่าครับสำหรับทีมงานของเรา ที่ยังตามครับมาถึงช่วงกลาง เล็ก ยี่สิบนาทีนะครับ
สามเมตร
สำหรับ ในรอบแบ่งกลุ่มเดินทางถึงคู่ที่ยี่สิบห้าครับสนามที่หนึ่งสนามที่สองคู่ที่ยี่สิบหก
ดูต่อ ดูต่อไปอะไรครับจานต้าฮะ
ครับ ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งครับขอขอเอ็กซ์น้องเวน กับทีมงาน บิ๊กน้ำ บิ๊กน้ำแข็งหลอด บัวขาว พบกับทีมงานบิ๊กน้ำแข็งหลอดหนองเสือช้างครับสำหรับสนามที่สองครับเอาน้องดาเอิญพบกับทีมงานสุดฝรั่งก่อน
เตรียมตัวรอได้เลยนะครับ
ตัวรอได้เลยครับสำหรับนักเตะทั้งสี่ทีมนะ สองคู่ เข้ามาถึงเดินทางเข้ามาถึงช่วงท้ายของการแข่งขันในคู่ที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ในสนามที่หนึ่งและสนามที่สองของสนามอีสเทิร์นอารีนาด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าเราให้แข่งกันเต็มเต็มที่เลยนะรอบแรกนะพี่ต้านะ
ผม
เออแบบว่าคุ้มเลยนะสามแมตช์นะ
ที่อื่นไม่มีนะครับที่อื่นบอลเดินทำนี้จับสลากพบกันแล้วก็น็อกเอาท์ไปเลยนะครับ
ครับเพราะว่ายิ่งแมตช์เยอะค่าใช้จ่ายยิ่งเยอะแต่ไม่ไม่มีผลกับอีสเทิร์นอารีนาเออ ดีนะครับมีเท่าไหร่เราจัดให้หมด
ก้อยบอกว่าจะ มา
ไปก่อนครับ
ใช่ครับเขาไม่รู้ฮะ
โอ้ครับ
โอ้
มาครับเวลาแปดปีของอาติมาซ็อกเกอร์ก็ได้
จบลง
แล้ว
ตั้งแต่
เช้าของวันที่
ที่เอ็ดเป็นต้นไป เราเปลี่ยนชื่อเป็น เทิร์นอารีนาตำแหน่งอยู่ที่ ดูมาเลยนะครับเราอยู่ที่หนองตั้งปลาครับตั้งปลาบอวิน ฝั่งนู้นจะเป็นบอวินร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนองตั้งปลา
เดี๋ยวเราถอดรองเท้าเดินแล้วอ่ะ
สิบเก้าของทีมงาน หลังและกำนันไก่บอลไปหาเพื่อนทางด้านฝั่งซ้าย ของบอลเอาความได้เปรียบอยู่หกเก้าจ่ายบอลมาทางด้านฝั่งขวา สองเก้า สองเก้ายังไงจ่ายบอลโลเล่โลเล่ เอาเสียแล้ว ลงสาว คิดทำไม มันก็ยัง อุ้ย จ่ายบอล
ต่อสายหาที่ไว้เลย
เพื่อน
ต่อให้ฟังไป
ไม่แล้ว
ต่อสายไงวะ ต่อสายโทรศัพท์อ่ะ
คู่ที่ยี่สิบห้าและคู่ยี่สิบหก
ครับพี่
ฮะ กำลังไก่
ติดป่ะ
การเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าครับ
แม่งต้องพันสายไว้อ่ะพันได้ป่ะพี่
หมายเลขเก้าสิบสอง
เอาพันสายเผื่อไว้ยาวๆอ่ะมันจะได้ไม่ดับ
เวลาหมดหมดเวลาครับ ตัวรอเกอร์ว่าจะลงไม่ได้ลง โอ้ยไปผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบสามนะครับ
แป๊บนะได้ครับ
หมดเวลาครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
จบครึ่งพอดีพี่ไม่เป็นไรพักได้